ก็ต้องบอกเลยว่าหลายๆ คนก็ชื่นชอบมือถือสายงบประหยัด วันนี้นะครับผมมีมือถือสายงบประหยัดมาแนะนำท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับในราคาไม่เกิน สามพัน บาทนะครับสำหรับตัวในคลิปนี้นะครับจะมี สิบห้า รุ่นที่จะมาแนะนำกันราคาที่ผมพูดไปในคลิปนี้อาจจะมีการคลาดเคลื่อนตามวันแล้วก็เวลาของช่วงในแต่ละเดือนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆด้วย หรือว่าใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับก็สามารถกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ด้วยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย รุ่นแรกนะครับที่ราคาไม่เกิน สามพัน แล้วก็เป็นแบรนด์ที่หลายๆคนนิยมนะครับสำหรับตัวรุ่นที่มีชื่อว่า Xiaomi Redmi A สาม สำหรับตัว Redmi A สาม เนี่ยสเปคเนี่ยค่อนข้างจะดีพอสมควรนะครับสำหรับตัวจอเนี่ยเขาเนี่ยจะให้มาเป็น หกจุดเจ็ด นิ้ว แล้วก็ตัวจอรองรับ refresh rate มากถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เลยทีเดียว ซี พี ยู ที่เครื่องนี้จะให้มาเนี่ยจะเป็น MediaTek Helio จี สามสิบหก ความจุที่เราเลือกได้ในตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ แรม สาม กิกกับ แรม สี่ กิก รอมเนี่ยจะอยู่ที่ รอม หกสิบสี่ กิกกับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก รองรับ micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์เลยสำหรับตัวกล้องเองนะครับกล้องหลังเนี่ยจะเป็น แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเนี่ยเขาจะให้มาเป็น ห้า ล้านสำหรับการอัดวิดีโอในเครื่องนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เลยสำหรับตัวแบตเนี่ยเขาให้มาเป็นแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ราคาในตอนนี้นะครับของเครื่องนี้เนี่ยถ้าเป็นแรมสามนะครับจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าเป็นแรมสี่จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนั่นเองนะครับเราก็มาอยู่สำหรับตัวต่อมาอย่าง Oppo A ห้าสิบเจ็ด นะครับสำหรับตัว Oppo A ห้าสิบเจ็ด ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เขาเนี่ยทำออกมามือถือในราคาที่ค่อนข้างที่ถูกมากๆเลยสำหรับตัวจอของรุ่นนี้เนี่ยเขาจะให้มาเป็น หกจุดห้า นิ้ว แล้วก็จอเนี่ยรองรับ refresh rate ได้มากถึง หกสิบ เฮิร์ตซ์เลยทีเดียว ตัวของ ซี พี ยู ที่เราจะได้จากเครื่องนี้จะเป็น MediaTek Helio จี สามสิบห้า ความจุที่เราเนี่ยจะได้ในเครื่องนี้จะเป็น แรม หก กิก แล้วก็ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สำหรับกล้องของเครื่องนี้นะครับ กล้องหลังเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสาม ล้าน ส่วนกล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล แล้วก็การอัดวิดีโอรุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เลยทีเดียว ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเขาให้มาเป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบ fast charge อีก สามสิบสาม วัตต์ด้วย สำหรับราคาในตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สองพั พันแปดร้อย บาทเท่านั้นนั่นเองนะครับ เราก็ยังอยู่สำหรับตัว Oppo กันอยู่นะครับสำหรับตัว Oppo A สิบเจ็ด นะครับสำหรับตัว Oppo A สิบเจ็ด เนี่ยในรุ่นนี้เนี่ยเขาเน้นไปทางกล้องเลยนะครับเพราะว่ากล้องเนี่ยเขาให้มาเยอะพอสมควรนะครับสำหรับ Oppo A สิบเจ็ด นะครับจอของเขาเนี่ยจะเป็นจอ หกจุดห้า นิ้ว ตัวจอเนี่ยรองรับ refresh rate มากถึง หกสิบ เฮิรตซ์เลยทีเดียวสำหรับ ซี พี ยู ที่เราเนี่ยจะได้นะครับจะเป็น ซี พี ยู MediaTek Helio สามสิบห้า Octa Core ความจุที่เราจะได้นะครับจะเป็น RAM หก กิก กับ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก รองรับ Micro เอส ดี card ได้มากถึงหนึ่ง เทราไบต์เลย กล้องหลังเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านบวกกับเลนส์คู่เข้าไปด้วย แล้วก็กล้องหน้าจะอยู่ที่ ห้า ล้านนะครับ แล้วก็บันทึกวิดีโอได้มากถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate เลยทีเดียว แบตเตอรี่เนี่ยเขาให้มาเป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์สำหรับราคาในตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้น แบรนด์ Infinix กันบ้างนะครับสำหรับตัว Infinix Smart เก้า นั่นเองนะครับสำหรับตัว Infinix Smart เก้า เนี่ยเขาเน้นไปทาง refresh rate จอค่อนข้างจะมากนะครับสำหรับตัวจอของเขาเนี่ยจะเป็นจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับรองรับ refresh rate มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยทีเดียว ซี พี ยู ที่เราเนี่ยจะได้จากเครื่องนี้นะครับจะเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบเอ็ด ความจุที่เราเนี่ยจะได้เนี่ยก็จะเป็น RAM สาม กิก ROM หกสิบสี่ กิก รองรับ Micro เอส ดี card มากถึง สอง เทราไบต์เลย กล้องหลังนะครับจะอยู่ที่ สิบสาม ล้าน กล้องหน้าอีก แปด ล้านนะครับ บันทึกวิดีโอความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เลย ก็แบตเตอรี่เนี่ยจะเป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับระบบชาร์จไวอีก สิบ วัตต์ด้วยนะครับ ราคาในตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แบรนด์ต่อมาอย่าง Nubia กันบ้าง Nubia นะครับก็เป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่ใครหลาย ๆ คนก็ชื่นชอบในการใช้งานกันนะครับสำหรับตัว Nubia Music นะครับต้องบอกเลยว่าในรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเน้นไปทางลำโพงซะส่วนใหญ่นะเพราะว่าลำโพงเขาเนี่ยจะเป็นลำโพงที่ใหญ่มากๆตามชื่อเลยนะครับสำหรับตัวจอของเขาเนี่ยจะได้มาเป็นจอ หกจุดหก นิ้วรองรับ refresh rate มากถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับ ส่วน ซี พี ยู ที่เราเนี่ยจะได้จะเป็น Unisoc เอส ซี เก้าพันแปดร้อยหกสิบสาม เอ เลยนะครับ ความจุของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่ กิก ROM อีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก รองรับ Micro เอส ดี card มากถึงหนึ่ง เทราไบต์เลยนะครับ กล้องหลังเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน แล้วก็บวกกับเลนส์ เอ ไอ เข้าไปด้วย แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ ห้า ล้าน รุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เลยทีเดียว ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยเขาให้มาเป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์ราคาในตอนนี้จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นนั่นเองนะครับ Hmd Plus Plus นั่นเองนะครับ แบรนด์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ราคาประหยัดมากๆนะครับสำหรับตัวจอในรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ตัวจอเนี่ยรองรับ refresh rate มากถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับ ส่วน ซี พี ยู ที่เราจะได้จากเครื่องนี้นะครับจะเป็น Unisoc T หกร้อยหก Octa Core เลยนะครับ ส่วนความจุนะครับจะอยู่ที่ RAM สี่ กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก รองรับ Micro เอส ดี card มากถึง สอ สองร้อยห้าสิบหก กิกเลย กล้องหลังเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน แล้วก็กล้องหน้าจะอยู่ที่ แปด ล้าน รองรับการบันทึกวิดีโอได้มากถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate เลยทีเดียวนะครับ แบตเตอรี่นะครับจะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็ราคาในตอนนี้จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนั่นเองนะครับ ต่อมาอย่าง Redmi สิบสอง นะครับสำหรับตัว Redmi สิบสอง เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เขาเน้นไปทางกล้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับตัวจอเนี่ยเขาจะให้มาเป็น หกจุดเจ็ด นิ้ว แล้วก็ตัวจอเนี่ยรองรับ refresh rate มากถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับ ส่วน ซี พี ยู ที่เขาใส่มาในเครื่องนี้นะครับจะเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบแปด Octa Core ความจุที่เราเนี่ยจะได้นะครับจะเป็นความจุ RAM แปด กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับรองรับ Micro เอส ดี card มากถึงหนึ่งเทราไบต์เลย กล้องหลังเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านบวกกับ Ultra Wide แปด ล้าน macro อีก สอง ล้าน กล้องหน้าอีก แปด ล้าน บันทึกวิดีโอได้สูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เลยทีเดียวนะครับ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยเขาใช้มาเป็นแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไวอีก สิบแปด วัตต์ด้วย ราคาในตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บาทเท่านั้นนั่นเองนะครับสำหรับแบรนด์ Samsung กันบ้างนะครับสำหรับ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ ห้า สำหรับรุ่นนี้นะครับเขาเนี่ยจะให้จอมาเป็น หกจุดเจ็ด นิ้ว ซี พี ยู ในเครื่องนี้ที่เราเนี่ยจะได้ก็คือ MediaTek Helio จี แปดสิบห้า Octa Core ความจุที่เราเนี่ยจะได้จากเครื่องนี้นะครับก็คือ RAM สี่ กิก ROM หกสิบสี่ กิกนะครับรองรับ Micro เอส ดี card มากถึงหนึ่งเทราไบต์เลย กล้องหลังนะครับเขาเนี่ยจะให้มาเป็น ห้าสิบ ล้านบวกกับกล้องคู่อีก สอง ล้านนะครับแล้วก็กล้องหน้า แปด ล้านความละเอียดในการบันทึกวิดีโอได้มากถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate เลยทีเดียว ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเขาเนี่ยจะให้มาเป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับระบบ fast charge อีก ยี่สิบห้า วัตต์ด้วย ราคาในตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนั่นเองนะ ZTE Blade เอ ห้าสิบสี่ นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจอีกตัวนะครับสำหรับจอเนี่ยเขาให้มาเป็นจอ หกจุดหก นิ้ว จอเนี่ยรองรับ refresh rate มากถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับ ส่วน ซี พี ยู ที่เราเนี่ยจะได้สำหรับเครื่องนี้นะครับก็จะเป็น ซี พี ยู Unisoc เอส ซี เก้าพันแปดร้อยหกสิบสาม เอ สำหรับความจุที่เราเนี่ยจะได้ก็คือ RAM สี่ กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็รองรับ Micro เอส ดี card มากถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก ส่วนกล้องเนี่ยกล้องเราเนี่ยจะได้เป็นกล้องหลังเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสาม ล้าน กล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ สอง ล้าน บันทึกวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้มากถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เลยทีเดียวนะครับ ส่วนแบตเตอรี่จะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์สำหรับราคาในตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนั่นเองนะ แบรนด์ Tecno กันบ้างอย่าง TECNO Spark Go สอง พันยี่สิบสี่ รุ่นนี้นะครับเขาเนี่ยจะมีจุดเด่นในเรื่องของลำโพงอีกแล้วนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้จอเนี่ยเขาจะให้มาเป็นจอ หกจุดหก นิ้ว แล้วก็รองรับ refresh rate มากถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับ ส่วน ซี พี ยู เนี่ยเขาเนี่ยจะใช้เป็น Unisoc ที หกร้อยหก Octa Core RAM เนี่ยจะอยู่ที่ RAM สาม กิก ROM หกสิบสี่ กิก แล้วก็รองรับ Micro เอส ดี Card ห้าร้อยสิบสอง กิกเลย กล้องหลังเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านบวกกับเลนส์คู่เข้าไปด้วย แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ แปด ล้าน การบันทึกวิดีโอเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate เลยทีเดียวสำหรับตัวแบตเตอรี่เนี่ยเขาให้มาเป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับชาร์จไวอีก สิบ วัตต์ด้วยนะครับ ราคาในตอนนี้จะอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เราก็มาอยู่กับตัวต่อมาอย่าง Honor เอ็กซ์ ห้า Plus นั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นราคาประหยัดอีกตัวหนึ่งสำหรับตัวจอในรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นจอ หกจุดห้า นิ้ว รองรับ refresh rate มากถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์เลยทีเดียว โดย ซี พี ยู ที่เขาเนี่ยจะใส่มาในรุ่นนี้เนี่ยคือ MediaTek Helio จี สามสิบหก Octa Core ความจุจะอยู่ที่ RAM สี่ กิก ROM หกสิบสี่ กิก รองรับ micro เอส ดี card สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก กล้องหลังเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน บวกกับกล้องคู่เข้าไปด้วยอีก สอง ล้าน กล้องหน้าจะอยู่ที่ ห้า ล้าน แล้วก็บันทึกวิดีโอได้มากถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate เลยทีเดียว แบตเตอรี่เนี่ยเขาให้มาเป็น ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับชาร์จไวอีก สิบ วัตต์ด้วย ส่วนราคาในตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนั่นเองนะครับ แบรนด์ Realme กันบ้างนะครับสำหรับ Realme Note ห้าสิบ นะครับสำหรับตัว Note ห้าสิบ เนี่ยจะมี สอง รุ่นด้วยกันนะครับจะมีรุ่นที่เป็นแบบความจำเยอะกว่า ราคาแพงกว่า แต่รุ่นที่ผมเอามาเนี่ยก็จะเป็นความจำระดับงบไม่เกิน สามพัน จะมีจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว แล้วก็รองรับ refresh rate มากถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์เลยทีเดียว ซี พี ยู ที่ใส่มาในเครื่องนี้จะเป็น Unisoc Tiger ที หกร้อยสิบสอง Octa Core ความจุที่เราเนี่ยจะได้จะเป็น RAM สาม กิก ROM หกสิบสี่ กิก รองรับ micro เอส ดี card มากถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านนะครับ แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ ห้า ล้าน แล้วก็บันทึกวิดีโอได้สูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate เลยทีเดียว แบตเตอรี่นะครับเขาเนี่ยจะให้มาเป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับระบบชาร์จไวอีก สิบ วัตต์ด้วย ราคาในรุ่นนี้นะครับจะเป็น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะ เราก็ยังอยู่กับ Oppo กันอยู่นะครับสำหรับ Oppo A ห้าสิบหก เป็นรุ่นที่แรมเยอะที่สุดแล้วในตอนนี้กับ ROM นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในระดับไม่เกิน สามพัน ก็ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้จะให้จอมาเป็น หกจุดห้า นิ้ว ซี พี ยู ที่เขาเนี่ยจะให้มาเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ห้าจี Octa Core ความจุที่เราได้เนี่ยจะเป็น RAM แปด กิก ROM ส สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วก็รองรับ micro SD card มากถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสาม ล้าน บวกกับกล้องคู่อีก สอง ล้าน กล้องหน้าอีก แปด ล้าน บันทึกวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุด เจ็ดร้อยยี่สิบ หกสิบ เฟรมเลยนะครับ แบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับระบบชาร์จไวอีก สิบ วัตต์ด้วย ราคาในตอนนี้จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนั่นเองนะ เราก็มาอยู่สำหรับแบรนด์ vivo กันบ้างนะครับสำหรับ vivo วาย ยี่สิบ เอส นะครับสำหรับตัวนี้จะมีจอ หกจุดห้า นิ้ว จอจะไม่มี refresh rate นะครับ ซี พี ยู เนี่ยเราเนี่ยจะได้เป็น Snapdragon สี่ร้อยหกสิบ Octa Core ความจุนี่ครับ RAM แปด กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก รองรับ micro SD card มากถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกเลย ส่วนกล้องหลังเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสาม ล้าน กล้องละลายหลังอีก สอง ล้าน กล้องมาโครอีก สอง ล้านนั่นเองนะครับ แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ แปด ล้าน แล้วก็บันทึกวิดีโอได้มากถึงความละเอียดสูงสุด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เฟรมเลยนะครับ แบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไวอีก สิบแปด วัตต์ด้วย ราคาในตอนนี้จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น อย่าง Infinix Smart แปด เป็นอีกตัวหนึ่งที่ยอดนิยมมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเขาเนี่ยจะให้จอมาเป็น หกจุดหก นิ้ว รองรับ refresh rate มากถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์เลยทีเดียว ส่วน ซี พี ยู ที่เขาให้มาจะเป็น Unisoc ที หกร้อยหก Octa Core ความจุที่เราได้ในเครื่องนี้นะครับจะอยู่ที่ RAM สี่ กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก รองรับ micro SD card สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยนะครับ กล้องหลังนะครับเขาจะให้มาเป็น สิบสาม ล้าน กล้องหน้าอีก แปด ล้าน แล้วก็บันทึกวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้มากถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate เลยทีเดียว ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยเขาให้มาเป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไวอีก สิบ วัตต์ด้วย ราคาในตอนนี้จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นนั่นเองนะฮะ ก็เป็นไงบ้างสลับ สิบห้า มือถือราคาประหยัดงบไม่เกิน สามพัน บาทนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม